ค่ายมวยนี้เขาว่ามีตำนานแข้งเหล็กในนี้ใครตึงสุดไปดูกันเฮ้ยพวกเองในนี้ใครเจ๋งสุดวะ ใครเตะไอ้แว่นเนี้ยล้มได้พี่ให้เลย1,000คะแนนเต็ม10ให้เจ็บละ100คนแรกพี่ขอจิ๋วสุดเลย
สองพอคนนี้
200คนที่สอง
สาม
300ขอน้องผู้หญิงเคยโดนหักอกไหม คิดซะว่าไอ้นี่แหละหักอกเรา
เอา
ยังไม่หยุดอีกยังอีกพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
แปดอยู่เมื่อกี้
800คนต่อไป
มึงพอหรือยังแขนกูชาหมดเลยเก้าแล้วกันคนนี้
900คราวนี้พี่ให้จนกว่าจะล้มเลยปะ
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วลูกติดผนังแล้ว
คนนี้ให้เจ็ด
700นักเรียนคนสุดท้ายและต่อไปเราให้เป็นคุณครู
ฮะ คนนี้กูให้10เลย
1,000ถ้าระดับครูแล้วอ่ะต้องมีอุปกรณ์เสริมช่วยนี่
ให้20เลยคนนี้
2,000เมื่อกี้โดนไป67เอาไป 6,000 ฝากให้คุณครูแจกแจงเด็กๆด้วยค่ะพร้อมอุปกรณ์เอาไว้ซ้อมเตะโคตรเฟี้ยวแข้งไทยยิมอะไรคะครู
ค่ายมวยป.ปรีชายิมอ่อนนุช44ครับ
รอบหน้าไปกีฬาอะไรดีและใครเจ๋งบอกตัวมา